มาดูที่เรื่องของพลังงานกันบ้างค่ะ ตอนนี้เขาประเมินสถานการณ์ต้นทุน ต้นทุนด้านพลังงานเชื้อเพลิงตอนนี้ปรับตัวดีขึ้นนะคะ ซึ่งก็เป็นปัจจัยบวกเลยล่ะ
ค่ะ
ที่ทำให้อัตราค่าไฟฟ้าของไทยในช่วงสุดท้ายของปีปรับลดลงนะคะ คือพอผ่านหน้าร้อนไปแล้วนะค่าไฟก็จะลงนะ
อืม ค่ะ
โดยทางโฆษกกระทรวงพลังงานนะคะ ออกมาบอกว่าที่ผ่านมานั้นกระทรวงพลังงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาร่วมกันติดตามและบริหารสถานการณ์ด้านพลังงานอย่างใกล้ชิดค่ะ ควบคู่กับการดำเนินทุกมาตรการค่ะ เพื่อที่จะลดค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนและผู้ประกอบการนะคะ รวมไปถึง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
อืม
ช่วยกันนะรับภาระด้านต้นทุนเชื้อเพลิง แทนประชาชนเป็นการชั่วคราวก็ช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ออกมาตรการช่วยเหลือลดค่า เอฟ ที ให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าภาคครัวเรือนกลุ่มเปราะบาง และกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าร้อย หน่วยค่ะ ซึ่งกระทรวงพลังงานก็ยังคงติดตาม และก็ยังทำทุกวิถีทางเพื่อทำให้ต้นทุนการไฟฟ้าปรับตัวลดลงนะคะ เพื่อที่จะบรรเทาผลกระทบกับประชาชนและผู้ประกอบการสำหรับแนวโน้มสถานการณ์ต้นทุนเชื้อเพลิงนะคะ ต้องบอกแบบนี้ในรอบถัดไปเนี่ยช่วงเดือนกันยายนถึงธันวาคมค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่กันยา
อา
ถึงเดือนธันวาคม
ค่ะ
อ่ะกระทรวงพลังงานประเมินว่าแนวโน้มจะดีขึ้นนะคะ ก็คือเนื่องจากว่าราคาแอล
อืม
เอ็น จี นำเข้าจากตลาดจรอ่อนตัวลงค่ะ การผลิตก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยที่เพิ่มขึ้น กระทรวงพลังงานได้นำเสนอข้อคิดไปยังคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ถึงแนวทางที่จะพิจารณาค่า เอฟ ที
ค่ะ
รวมถึงการบริหารภาระต้นทุนที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ต้องเป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นจริง
อืม
แล้วก็เอามาบริหารจัดการกับค่า เอฟ ที เป็นไปได้ไหมว่าจะลดค่าไฟฟ้าลงในลักษณะนั้นนะคะก็
อ้าวกันยาถึงธันวา
รอติดตามอยู่นะ
ใช่